ตอนนี้เราก็มาชมผลงานของเขานะครับ นี่ สุดยอดประมาณ 30-40 ตัวได้นะครับ นี่ขนาดลงไปเอาเดือนละครั้งนะ
ปลายบุญ
30 กว่าตัวแล้วก็ทีเด็ดนะฮะโอ้โหผมไม่ได้ตามไปถ่ายพลาดไปนิดนึง ปลาตะเพียนนะครับ ปลาตะเพียนนะ ปลาตะเพียนนี่เปิ่นจะเอา
หลับ
ก้างมันเยอะเนาะเขาก็จะเอาลาบโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวอย่าเพิ่งครับขอไปถ่ายรูปนิ่งก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึง ตอนนี้เราก็แล่เจ้า ตัวเนื้อปลาตะเพียนนะ นี่ ตัวนี้ไข่นะครับโอ้โหฮะ เทียบไข่กับเนื้อไข่เยอะเลยทีเดียวแต่ไข่นี่จะแยกไปใส่ต้มปลานะครับ แล้วตัวนี้เป็นเกล็ดของมันโอ้มีดบังนิดหน่อย เกล็ดเอาไปทอดมีแล้วก็หนังก็ทอดมีเหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมขี้หนังให้ดูนะ
มันก็งูครับนี่นะ
แต่เราไปซอยนิดนึงนะครับ ส่วนจีนมันเขาก็จะลาบนะครับ จีนมาก็มาซอย
ต้องซอยๆหลับ
แล้วก็ ลาบนะครับ ลาบก็คือการสับนะครับ เผื่อบางท่านยังไม่รู้ เด็กๆก็ ดูช่องผมเยอะนะ เผื่อบางคนยังไม่รู้ว่าลาบก็แปลว่าสับนะ ซอยให้เป็นชิ้นเล็กก่อน ก้างมันน่ากว่าลุง นี่ จับดูก็รู้นะฮะมันมีก้างอยู่
มีแหละมีน้อยๆกะ
มี
มีพอง
นี่มีก้างเยอะอยู่
มีพอง
ต้องเอามาสับก้างมันละเอียดไงมันเล็กๆอยู่ในเนื้อ โอเคตอนนี้เขาก็ซอยจิ้นปลาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการลาบนะครับ โดยใช้เจ้าเขียงไม่อัดผีสิงของผมเช่นเดิมนะครับ โอเคใครจะเป็นมือลาบครับ
ผมเองครับ
เอา ทำการลาบเลยครับอ๋อใช่เอาผ้ารองนิดนึงครับ ค่อยๆลาบนะครับเจ้าเขียงไม่อาจผีสิงผมมันมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากแล้ว
เรียบร้อย
โอเคครับ ลาบเสร็จแล้วนี่เห็นไหม ลาบแบบละเอียดยิบเลยนะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปทำ ขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นไข่ที่บอกไปนะเอาไปใส่ต้มนะอันนี้ก็จะเป็นหนังแล้วก็เจ้าตัวเกล็ดของมัน นะฮะเกล็ดของมันเราจะไปทอดหมี่นะครับ โอเคตอนนี้เราก็จะมาทอดหมี่นะครับ ตอนนี้จุดไฟกันก่อน ไฟประมาณ ปานกลางประมาณนี้นะครับ ทอดด้วยเจ้ากระทะ ผีสิงของผมเช่นเดิมนะครับ ห้อนได้ตีแล้วนะครับใส่ลงไปเลยครับ เอาปากมา ก็ ปากก็คือตะหลิวนะครับ อันดับแรกเขาจะทอดอย่างก่อนครับ นี่นะครับเกล็ดของมันนะครับ โอ้โห โอ้โหผมว่าไฟแห้งแล้วไปเหรอเนี่ย เบาลงนิดนึง เบาลงหน่อยโอ้ยไอ้เร่งมันเร่งแรงไปนะ พอละพอละ พอละ ไม่ตะโคนละเติมน้ำมันลงไปหน่อย น้ำมันหมดอีกโอเค ไม่ต้องคนแล้วปล่อยมัน ไอ้ทำ เอามีน้ำมันพอดีครับ คุณสามาให้เติมไปนิดนึง ใส่อีกพอ
โอ้ย
อะไรวะนิดก็นิดเชียก็เยอะเลยนี่
มันบอกมีกันเลยคนบอกการบอกก็
โอเคเดี๋ยวก็รอดูตอนมันเหลืองนะไฟก็ ประมาณกลางๆนะประมาณนี้
นี่ไหนหม้อต้มมัน
ตอนนี้กำลังซอยตะไคร้นะครับหรือตะไคร้นะ เดี๋ยวจะไว้โรยหน้ามันเนาะ โอเคครับตอนนี้ก็โอ้โห เหลืองได้ที่แล้วเกือบ เกินไปแล้วนะเนี่ย อันนี้นะแบบนี้กรอบนะแล้วก็ตักออกต่อไปแล้วก็จะทำการ ทอดเจ้าตัวหนังมันนะ ตักของเก่าออกมาเถอะ เหลืองเราไปแล้วครับออกจะเกือบไหม้แล้ว <laughs> เอาตักออกหมดกันเดี๋ยวมันขมนะ นั่นแหละ ออกเชียง เชียงเชียงไปว่าหมดยังมีอยู่ ทำงานให้ละเอียดหน่อย โอ้ ไก่เกลี่ยนิดนึงครับไก่เกลี่ยนิดนึงโอเคไก่เกลี่ยนิดนึง ตอนนี้กระทอดถ้าเหลืองเหมือนกันนะครับ เอาเหลืองนี้เลยประมาณเหลืองเข้าไป แค่เหลืองกรอบๆนะ นี่นะครับหนังที่ทอดพอเหลืองก็เป็นประมาณนี้นะ แต่ตัวนี้เป็นอย่างเหรอ
ตะไคร้
อันนี้ก็เป็นตะไคร้ซอยเมื่อกี้นะครับมาทอดเป็นมีนะครับ นี่เรากำลังจะปั้นเนื้อปลานะครับ ก้อนๆแบบนี้
เอออันนู้นไปใส่ขวานเลย
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดนะนี่นะ
ไป
เอาลุงเปาเป็นมือทอดนะครับผมจะเป็นมือหยอดลงไปนะครับนี่ ไฟอ่อนไหมก้า
ใส่เสียเจนนึกว่า
ไม่ใช่ไฟอ่อนไปไหม ทอดแค่ข้างนอกมันพอสุกพอเหลืองๆนะ
เอออะไร
แต่ข้างในยังดิบอยู่นะ
เออเรียกอะ
ถ้าอยากกินสุกก็ทอดให้สุกนะแต่ตามสูตรแล้วต้องแบบนี้นะครับ
อ้าวใส่เตรียมสองสามเจนใส่ดู
เอาไม่ตักออกก่อนเหรออันนั้น
จากมัน
ตักชุดเก่าออกก่อนนี่พอมั้ง ไปเอาได้เลย ไปครัวสูตรโมโม่ของเรานะ ครับขั้นตอนต่อไป ดีเลยเอาซอสจัดการ
รีบมันเหลียวๆนะ อันนี้ได้ครับ
ได้ กีเข้าไปครับ
บีบมือนะมันจ้าเกิน
ใช้ อะไรวะปาก หรือทัพพีนะครับ ขยี้ลงไปนะครับ เนื้อปลานุ่ม แรงอีกครับแรงอีกครับ นั่นแหละมันจะได้เร็ว มาชมหน้านายแบบนะครับระหว่างรอการขยี้ หรือบีบจิตปลานะครับ ได้ที่ยังครับ จีนมันจะปุเลยนะเนื้อจะฟูเลยนะแปลให้ฟังทั้งสองภาษาเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปจากการ ต้มปลาของเขานะครับ
มันในนี้มันจะเข้าไต
นี่สูตรของปลาเปานะครับ ใส่ผงนัวลงไปนิดนึงนะ ใส่ เกลือนะครับใส่เกลือ ประมาณแค่นี้นะดูทันไหมครับ แล้วก็พริกนะ พริกน้อยลงหน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้
สอด เอาเครื่องเทศมาติดหน่อยเนาะเอา
เครื่องเทศ
เครื่องเทศอ่ะ
เอาเครื่องเทศมาหน่อย
เออ
นี่
อันนี้ขี้อ่ะ มันจะละน้ำ
น้ำซุปครับ
น้ำซุปที่เขาต้มปลาหน้ากะ
กี้เหรอ เอาเครื่องเทศมาครับ นี่ โอเค น้อยไปนิดนึงครับไม่เป็นไรมีแค่นี้ก็ใส่แค่นี้นะครับ ไม่ซีเรียสอะไรมากขั้นตอนต่อไป เทลงไปเนื้อปลาของเรานะครับ เฮ้ยเฮาผมต้องให้ความร้อนเนี่ยมาเลยเหรอ นี่เลยเหรอ
ได้แล้ว กำฮ้อนน้ำอยู่นี่แหละ
คลุกกันแบบนี้เลยนะ ลาบปลาตะเพียนนะครับสูตรชาวเหนือเนาะ อันนี้เป็นหนังปลานะครับ หนังปลาตะเพียนเขาจะบีบให้แล้วนะครับใส่ลงไป
อันนี้เอานี่ตัว
นี่โอเค
อันนี้แกลบมัน
เก็ต
เออ
ไม่ใช่แกลบครับเกล็ดครับ
เก็ต
แล้วก็เกล็ดปลาที่ทอดเกือบจะไหม้ไปแล้ว
ใส่นี้
เอาใส่ถ้วยให้ผมหน่อยป้าสุก โอเค อันนี้เป็นผักอย่างของก็
ผักอะไรอย่างก็ ผักป้อมใบหอม
หอมผักป้อมนะครับใส่ลงไปผักชีลังมีอ๋อ
ผักกีหลังผักด่วนผักไผ่
นะครับฟังกันเอาเองนะครับเอาทั้งหมดครับเสียดายครับนี่
พักโดนพักไป พักโดนพักไป
ใส่ลงไป นี่นะครับ 3 2 1 โอเคครับตอนนี้ก็ได้เวลา
ดิวไอ้ ดี นี่เปิดยังได้มา
ชิมนะครับ
ขนาดร้านตัวเก่า
อันนี้เป็น ลาบปลาตะเพียนนะครับสูตรเจ้าเหนือแท้ๆเลยนะครับ กินกับอันนี้เป็น กระถินเนาะลุงเนาะ เป็นยอดกระถิน
ไปยัง
กระถินลวกก่อนนี่ ไม่ลวกนะครับแค่ล้างน้ำกินสดๆเลยนะนี่เห็นไหม น่ากินแล้วก็ อีกเมนูหนึ่งของผมนะครับก็คือ
ข้าวไปดิข้าวไหม
ต้ม ไอ้เจ้าตัวโครงซี่โครงปลานะครับแล้วก็เป็นไข่ของ
ได้จะพอเทียบที่เขากิน
นี่
ได้ข้าว
ไข่ของปลาตะเพียนนะครับ แล้วก็มีทีเด็ดเลยนะครับ ที่ผมติดใจนะครับนี่ปลากดหลวงนะครับ ปลากดหลวง
อ่ะอาจารย์มา
ตัวกำลังดีเลยนะครับ นี่น่าอร่อยมากนะครับ
ไหนของเขาน่ะ
โอเค
เอาอันสุกก่อน
ไม่ไหวแล้วชิมเลยครับ
อาจารย์
เอา มาแล้ว
เราจะเริ่มจาก เจ้าตัวลาบปลานะครับ
ติดดี
กินข้าวอ่ะ
นี่
มา นี่กินกะตั้งกัน
โฟกัสหน่อยครับโฟกัสหน่อย
นี่อันนี้ประตูบีบมะนาวแล้ว
ผมจะกินกับไอตัวนี้นะ
แล้วคนละ อ๋อเดี๋ยวคนหน่อย
เตือนเนี่ย
นี่
เดี๋ยวคนหน่อยเอางี้เอา
เฮ้ย
คนแล้วนะ คนละอีก
เย็นหุงข้าวกะ
มันมีแค่เนี้ย
น่าแบ่งไปแล้ว
ปอ
แล้วน่าคุณทำบนจะกินนะ
เกล็ดของมันนะครับที่ทอดมันมีมันกรอบ
ตัวนี้มันจะกินกรอบข้าวนี่ก็สุกเฮ้ย
มันกินข้าวเหนียวอะซ้อนน้อยเดียว
ก็
กรอบ
มาแบ่งอันนี้หน่อยมา
ไปเอาข้าวเจ้ากันวะ
แล้วก็หนังด้วยนะครับหนังมันกรอบ
มันข้าวมันยังไม่สุกอ่ะ
นั่งลงนั่งลง
แล้วจะแบ่ง
มาขอบประตูนี่
กินกับไอ้พักตัวนี้
อ่ะแบ่งกันนี่ก่อน
มันเข้ากันได้ดีเลยครับ นี่นะ
อันนี้เป็นไรคนเฒ่าแล้วกินกำลังได้อยู่
สุดยอดเลยจริงๆนะครับ
เป็นเด็กเป็นเล็กก็กินมาดี
กินครับ
ปากกว้างนี่กว้างเลยแล้ว นี่ก็กว้างแล้ว เอาแค่นั้นก่อน
เออน่าไปเจ็บปากลูกเจ็บปาก เจ็บปากเลย
กินแล้วมันหายเหนื่อยเนาะโลนะ
ทาน เมียมา
ไปหาปลากันมาทั้งวันเลย
ปาก
ชิมน้ำก่อน
ไม่ต้องเอาข้าวก็ได้เหรอ
มันได้ตามแก้วเนี่ยยายเสร็จแล้วน่ะ
ก่อนน้อยเอาน้อยลงหน่อยก็ได้เหรอ
มันต้องกินแล้วมันจะจับเต่าเดียวกันมั้งอ่ะมันได้สามแก้วเนี่ย
ปลาสดนี่มัน สุดยอด
มันจะเปิด จ้า ข้าจะเปิดที่ไหนได้
อันนี้ก็จะเป็น
ช้างจน
ตัวไข่ปลานะครับ
ช้างเอาหัวจน
อันนี้จะเป็นไข่ปลาตะเพียนนะ
หยัง
ช้างช้างหัวจนกันเนี่ยอย่าง
ตัวอิ่มแล้วตัวอยู่เฉยๆ
เนี่ยอย่าง
กินนี่หรอตัวอิ่มแล้วตัวอยู่
จะร้องเพลงอย่าง
ไข่ปลาตะเพียนนี่มันนุ่มเนาะ
เฉยๆเปรี้ยวไปไหม เอาน้ำปลาไปใส่
มันนุ่ม มันนุ่มมันนุ่ม เจ้าตัวเนื้อของมันเนี่ยมันจะมีก้างเยอะ นะ มีก้างเยอะต้องเอามาลาบอย่างนี้แต่ตัวไข่ของมันนุ่มมากครับนุ่ม
หนังเนี้ย หนังนี่พอแมงการ์ตูนนี่ตาเก็บเดียวนี่
อ่ะเอาน้ำปลาใส่หน่อยเนาะมันเปรี้ยวไปหน่อย
มาก แล้วยิ่งปลาสดๆนะพี่เอ้ย
เอาน้อยสุดจ้ะ
เหมือนกันนั่นน่ะเต้าเดียวกันอันนี้นักหน่อยเหอะ
พอก่อนพอก่อนสุก
ต่อไปจะเป็นเจ้าตัวนี้ครับ
ป่าพอแล้วก็กวัดกวัดกวัด
ปลาคดนะครับ
เยอะ
มีพริกน้ำปลาก็
เนี่ยน้ำปลา
มีน้ำพริกน้ำปลา
นี่
ถ้าเปรี้ยวถูกใจเขาทางนู้น
จะเป็นเนื้อ ปลากดนะครับ
เนื้อเนี่ย
ปลากดที่เป็นปลาเมืองหรือปลาธรรมชาตินะ
มาต่อ งวดหน้าถูกอีก
มันจะอร่อยนะครับ
งวดหน้ามันถูกเป็นร้อยคน
สุดยอดเลยจริง โอ้น้ำหยดย้อยนิดหน่อย
อันหมดหน้ามันได้กินนักกว่านี้หน่อยอ่ะ
กินครับ
ได้กินอีกขวดหนึ่งเพิ่มอีกขวดหนึ่งขวดนู้นเพิ่มอีกขวดหนึ่ง
ของมันถูกเตอะ
ทันกินเลย
หาถูกมากเลยเนี่ยคนหนึ่งเลี้ยง3 คน
สุดยอดครับอร่อย ก็เป็น อาหารการกินของแบบ ชนบทง่ายๆนะครับแต่อร่อยมากนะ
น้ำมันก็ทอดข้างนี้ทอดปลาข้างเดียว
เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะเห็นแล้วด้านหลัง ก็ นั่งกินข้าวกันนะครับ แบบพี่แบบน้องนะ วันหยุดเราก็ไม่หยุดนะมาหาปลากันต่อด้วย โอเคเหมือนเดิมเราก็จะลากันไปด้วย วิวดอยตุงยามเย็นเช่นเดิมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe Channel คนบนดอยของผมด้วยนะครับ
มาดูท่ากินนี่
แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ
กำเต็มมือแล้วน่ะ
สวัสดีครับ
เพื่อนหมดแล้วปาก ว่าน้องจะมาเหลียวมองคนอื่น